สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ต้องบอกว่ามีประเด็นอะไรที่มันน่ารักน่ารักก่อนนอนมาฝากเผื่อจะได้ฝันดีกันนะจ๊ะ เป็นประเด็นที่น่ารักทั้งคลิปนะเห็นไหมคลิปเมื่อเช้านี่ก็ไม่มีดราม่าเลย มีแต่เรื่องบวกๆ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดราม่าไง เราก็รายงานตามปกติ <laughs> เผื่อบางคนจับผิดอยู่อะไรอย่างงี้ก็จะได้แบบว่ารู้สึกว่าโอ๊ยคลิปนี้ไม่ได้ด่าเลยอะขอโทษนะพอดีก็ไม่ได้แบบทำอย่างนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พูดกับใครหรอไม่รู้เหมือนกันทุกคน พอดีบางทีคอมเมนต์แอดก็เห็นอะไรบางอย่างแอดก็ตอบพวกนั้นนั่นแหละอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะจ๊ะ เพราะตอนนี้คำว่าไฮไฮของน้องลิซ่าในเพลง Rockstar เนี่ยดูเหมือนว่าจะเริ่มค่อยๆทำงานอย่างได้ผลในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะ หลังจากที่น้องลิซ่าเอาทุกอย่างที่เป็นเอเชียที่แบบประเทศมหาอำนาจในเอเชียแล้วกันเนาะเข้ามันอยู่ใน MV เนี่ยก็ต้องบอกว่ากระตุ้นให้ชาวเอเชียของเรานั้นเอ็นดูแล้วก็หลงรักน้องลิซ่าของเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งปกติเนี่ยน้องลิซ่าของเราก็เป็นที่ชื่นชอบอยู่แล้วไปทั่วไปนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าอ่ะมี 2 ตัวมงตัวแม่นะจ๊ะที่ต้องบอกว่ามาจากญี่ปุ่นที่โดนน้องลิซ่าตก ล่าสุดเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าตัวลูกก่อนก็ได้ เพราะคนนี้เนี่ยเขาเป็นคล้ายๆเกิร์ลกรุ๊ป Japanese girl group จ้า ซึ่งหัวโพสต์เขาบอกว่าเมนพี่ลิซ่าตัวจริงสุดๆ นาโนะจัง เลือกคุกกี้ดาวบอกว่าคือ Rockstar น้องนาโนะวงอะไรเนี่ย ISU นะคะ อะไรก็ว่าไป น้องบอกว่าลิซ่าเป็นคนไทยที่ไปเดบิวต์ที่เกาหลี น้องคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากๆ ซึ่งน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะก็ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่น้องเนี่ยชื่นชมและอยากจะเจอสักครั้งในชีวิตกันเลยค่ะในช่วงแบบรายการของญี่ปุ่นนั่นแหละนี่ไปตีตลาดในนั้นแล้วน้องเขาพูดถึงน้องลิซ่าในรายการ ผ่านขนมน้องดาวปุ๊กปิ๊กน่ารักนะจ๊ะ ซึ่งแอดคิดว่าเขาน่าจะให้ตกแต่งหรือทำเองในรายการนั่นแหละ แล้วก็มีการบอกอันนี้คือ Rockstar นะคะ อะไรก็ว่าไป อุ้ยน่ารักนะทุกคนเนาะ ไปตกหัวใจคนญี่ปุ่นได้ซึ่งเขาก็ชาตินิยมไม่น้อยเหมือนกันนะจ๊ะ ส่วนคนนี้นะจ๊ะต้องบอกว่า MVP พอสมควร เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่เป็นนักร้องรุ่นพี่ของน้องลิซ่าของเรานะแต่ไม่ใช่รุ่นพี่อย่างเป็นทางการหมายถึงว่าเขาเข้าวงการมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ดังอยู่ในประเทศญี่ปุ่นมากๆ จนดังมาทั่วเอเชียอะไรก็ว่าไป ซึ่งเป็นตัวแม่ของญี่ปุ่นคนหนึ่งเหมือนกัน เขาชื่อว่าคุณลิซ่า เวลาถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยจะไปแฮชแท็กจะไปอะไรใน Twitter เนี่ยจะมักจะไปเจอศิลปินคนนี้ด้วยเนี่ยผสมลงกันกับเป็น 2 คนนี้คือจะเรียกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องลิซ่าของเราเนี่ยมักถูกเข้าใจผิดคิดว่าน้องลิซ่าคือคนญี่ปุ่นก็เพราะศิลปินคนนี้เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษดันเขียนเหมือนกันเพียงแต่ว่าตรงตัว I น้องลิซ่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหมแต่ของพี่คนนี้เขาจะเป็นตัว I ตัวเล็กเพราะเขาอ่านว่าลิซ่าแต่ของน้องลิซ่าของเราคือลิซ่าและศิลปินท่านนี้นี่แหละที่ทำให้น้องลิซ่าเนี่ยของเราน่าจะเป็นการตัดสินใจให้ใช้คำว่า I said ไฮไฮอ่ะก็คือถ้าเกิดให้น้องลิซ่าสอนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยฉันคงพูดได้แค่ไฮไฮถ้าเกิดจะถามไปถามพี่ลิซ่าเลยค่ะอะไรกันอย่างนี้แต่ถ้าเกิดในเนื้อเพลงพูดอย่างนี้ก็จะตรงเกินไปไงน้องลิซ่าของเราก็เลยเอาแค่สิ่งที่น้องเจอก็พอ แต่มันก็กลายเป็นว่าได้มีภาษาญี่ปุ่นในเพลงไปด้วยนั่นเองจ้าโดยศิลปินคนนี้เนี่ยล่าสุดเขาก็ออกมาใช้เพลง Rockstar ของน้องลิซ่าของเราเหมือนจะพอรับรู้อะไรบางอย่างแล้วแหละเขาก็ใช้โอกาสนี้ในการเอาเพลงน้องลิซ่าเนี่ยที่เป็นเพลงที่น้องลิซ่าเดบิวต์ด้วยตัวเองเลือกคัดสรรเองเลือกนักแต่งเพลงเองจากบริษัทของตัวเองเนี่ยมาใช้แล้วเขาก็โพสต์ว่า เพลงนี้เนี่ยไม่ใช่ของฉัน และฉันไม่ใช่สมาชิกวง blackpink แต่ฉันรักเพลงนี้และรักสาวๆ เพราะฉันเป็นร็อกสตาร์ญี่ปุ่นยังไงล่ะ อะไรประมาณนั้น fun fact ลิซ่าเป็นนักร้องอนิเมะชื่อดังของญี่ปุ่นนะจ๊ะ มีเพลงฮิตหลายเพลง เช่นนู่นนี่นั่นอ่ะก็อ่านไปตามนั้นนะทุกคนนะ ซึ่งตัวแอดเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดตามเขาเช่นกัน ตามน้องลิซ่าแล้วก็เจอประเด็นตรงนี้แหละทำให้ได้รู้จักเขาไปด้วยตอนที่แอดบางทีไป search หาข้อมูลข่าวต่างๆเกี่ยวกับน้องลิซ่าใน Twitter ก็จะบางทีไปเจอเขาตอนปล่อยเพลงหรืออะไรเงี้ย ก็จะแบบแฮชแท็กมาตีกัน 2 คนนี้เพราะเขียนเหมือนกันไงเออเข้าใจใช่ไหมคือบางคนน่าจะเข้าใจแอดแล้วแหละ <laughs> ก็เหมือนเป็นการปลดล็อกไปพร้อมๆกับหลายๆคนที่บางคนทำไมน้องลิซ่าถึงเออน้องลิซ่าโดนเรื่องนี้จริงๆเราถามว่าภาษาญี่ปุ่นคือมาจากศิลปินคนนี้เกิดความเข้าใจผิดว่าเนี่ยคือคนเดียวกันก็เลยคิดว่าน้องลิซ่าเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็เลยไปถามภาษาญี่ปุ่นกับน้องลิซ่านั่นเองจ้าเออไขกระจ่างหรือยังบางคนอาจจะไม่รู้แอดก็เลยถือโอกาสนี้มาเล่าให้ฟังก็แล้วกันไหนๆตัวแม่เขาเองเนี่ยมาโพสต์เองแบบนี้เลยนะจ๊ะใช้เพลง Rockstar กันด้วยตบมือ น่ารักทั้งคู่ <laughs> อ่ะแต่ยังไม่จบนะจ๊ะ เพราะว่ามีสถิติเล็กๆ น้อยๆ มาฝากกันก่อนที่จะจากกันไปในคืนนี้ทุกคน เพราะว่าน้องลิซ่าของเราพาเพลง Money ได้รับการ stream มากที่สุดโดย K-pop X บน Spotify โดยที่ไม่มีมิวสิกวิดีโออย่างเป็นทางการก็คือเพลง Money อยู่ในอันดับที่ 1 ที่ยอด 1,222 ล้านไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะ และเพลง Money ก็ไปติดอีกชาร์ตหนึ่งที่อลังการกว่าเดิม แต่อันนี้เป็นศิลปินหญิงระดับโลกแบบทั่วโลกเลยนะ ไปอยู่ในอันดับที่ 6 ของโลกนั่นเองจ้าพระเจ้า โอ้โห จะแรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ และเพลง Money เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงออร์แกนิกจริงๆ เพราะไม่มีการโปรโมทอะไรใดๆ แล้วก็โดนปิดกั้นด้วยซ้ำไปที่ในการแสดงที่น้อยเหลือเกินน้อยคนอื่นมากๆ บอกห้ามทำอย่างนั้นห้ามทำอย่างนี้ในเกาหลี แล้วก็ไม่ได้โปรโมทในเกาหลีเลยแม้แต่ครั้งเดียวบนเวทีนะจ๊ะ มีแต่เพลงลาลิสาที่ได้ไปออกอะเนาะ ส่วน Money ก็ได้ไปออกตามคอนเสิร์ตแทนนั่นเองนะจ๊ะ พูดก็แอบเสียอารมณ์เล็กๆน้อยๆแต่ช่างมันไม่เป็นไรทุกคน <laughs> อ่ะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งขอแถมอีกนิดนึงน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะมีการใช้บริการบริษัทที่เขาชื่อว่า The Lake Company เป็นบริษัท PR ที่อเมริกานะครับที่เราเนี่ยจ้างให้ช่วยโปรโมทงานฝั่งอเมริกา ซึ่งทำไมแอดต้องเอามาพูดเพราะว่าเป็นบริษัทการโฆษณาที่ไม่ได้ธรรมดาพอแอดไปดูคนอื่นที่อยู่ใน list เนี่ยเห็นปะเฮ้ยซาบีน่าคาร์เพนเตอร์คนอื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะเนี่ยข้างล่างคือเขาตัดภาพมาแค่นี้มีไมลี่ไซรัสมีอะไรอื่นๆที่เราต้องรู้จักกันนะจ๊ะเพราะเป็นศิลปินระดับโลกที่ใช้การโปรโมทจากบริษัทนี้กันมากมายน้องลิซ่าเขาเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะจ๊ะแหมก็เนอะคนระดับโลกอะแกมันเป็นอะไรที่แบบก็ต้องทำตามๆกันนะเนาะ <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะมากันประมาณนี้กันแล้วนะจ๊ะยังไงถ้ามีอะไรหวีดๆอีกจะมาบอกกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์นะทุกคนจุบุจุบุ